ช่วยเก็บของ ที่เป็นกระดาษภาพวาดอะไรทั้งหลายนะครับ ที่วางอยู่เนี่ยเกะกะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสุดท้ายสนุกสนุกนะครับเก็บไปนิดนึง แล้วก็เชิญอาจารย์นะครับลุกขึ้นยืนทุกท่านเลยครับ เราก็เดินวนแบบเมื่อวานนิดนึงนะครับเดินไปเดินมานิดนึง แล้วสังเกตดูว่ามีคนไหนที่ยังไม่ได้คุยกันเลยด้วยนะครับอ้าวเสร็จแล้วจับมือครับจับมือไว้เลยคนไหนที่ยังไม่ได้เจอกันยังไม่ได้คุยกันรีบจับมือไว้เลย โจทย์ครับ ท่านพากรุณาพาคู่ของท่านไปเดินเล่นครับท่านไปเดินดูสำรวจสวยๆแล้วคุยกัน คุยเรื่องอะไรคุยเรื่องชีวิตเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็ได้คุยให้สนุกให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น นะครับคุยอะไรก็ได้ให้สนุก ให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่มีข้อหนึ่งห้ามลืมจะต้องคุยด้วยแทรกเข้าไป ได้เรียนรู้อะไรที่น่าสนใจครั้งนี้ มาครั้งนี้เราได้เรียนรู้อะไรที่น่าสนใจ นะครับแลกเปลี่ยนกันสองท่านโอเคไหม ให้เวลาท่านทั้งหลายนะครับไปเดินชมนกชมไม้กันคุยกันเนี่ย ครึ่งชั่วโมงพอไหม เอาแล้วเรากลับมาในห้องนี้นะครับตอน 6:45 เอาละครับเดี๋ยวเราจะเป็น session สุดท้ายนะครับ เอาสองคู่นะครับ มาเป็นหนึ่งกลุ่มครับ คู่ที่เดินด้วยกันนี่แหละนะ คู่ที่เดินกันสองคู่มานับเป็นหนึ่งกลุ่มครับเดี๋ยวเราจะมีกระบวนการ check out เชิญครับอันแรกเช็คให้แน่ใจก่อนว่าในกลุ่มเนี่ยรู้จักกันทุกคนหรือยังนะครับ เดี๋ยวพอเริ่มกระบวนการปั๊บถ้ายังไม่รู้จักกันก็แนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรนามสกุลอะไรจะบอกสถานภาพด้วยก็ได้ นะครับอายุก็ได้ถ้าอยากบอก <laughs> รวมทั้งนะครับสอนวิชาอะไรนะครับทำอะไรก็บอกก็ได้ให้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น เพราะหัวใจของการเรียนรู้อันหนึ่งคือ ความรู้นี่จะอยู่ในตัวมนุษย์นี่เยอะไม่ใช่อยู่ในตำราอย่างเดียวนะครับมนุษย์จะมีประสบการณ์ชีวิตที่สามารถถ่ายทอดให้กันและกันได้นะครับ เหมือนอย่างเมื่อคืนถ้าเราดูฮีโร่เนี่ยสิ่งที่เรียกว่า apprentice ผมจำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้แล้วคืออะไรคือเด็กฝึกงานนะ ฝึกตั้ง10 ปีอ่ะ10 ปีให้ทำอะไรครับให้ทอดไข่ ให้ทำไข่อะไรนะ ไข่ปิ้งนะกว่า10 ปีทำไข่ปิ้งแล้วกว่าจะได้ไข่ปิ้งให้ได้ดังใจเนี่ยโอ้ยมันนานขนาดไหน นะ แต่ระหว่างนั้นเขาเรียนรู้อะไรไปเยอะแยะมากจากเชฟนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะสิ่งที่สำคัญนี่เราต้องสังเกตว่าความรู้เนี่ยอยู่ในตัวมนุษย์เยอะมากโดยเฉพาะกับปราชญ์ชาวบ้าน ปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่มีสไตล์ในการสอนเหมือนครูสอนหรอกน้อยคนแต่เขามีวิธีเล่าเรื่อง นะครับทำยังไงให้ถ้า ศูนย์โรงเรียนรู้ที่ไหน สามารถพบปราชญ์ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆ ไม่ไกลนักจากโรงเรียนนะครับ กี่กิโลก็แล้วแต่ท่านลองกะรัศมีการทำการ แล้วเชิญปราชญ์ชาวบ้านมาเป็นครูพิเศษเป็นครั้งเป็นคราวนะ ผมว่าปราชญ์ชาวบ้านซึ่งสูงอายุในส่วนใหญ่มักจะภูมิใจจะดีใจ ที่เขาสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ลูกหลาน อาจารย์ก็ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ได้เชิญปราชญ์ชาวบ้านมานะครับ แล้วก็อาจจะมอบหมายบอกช่วยกรุณาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ฟังหน่อยนะ หลังจากนั้นอาจารย์ชวนเด็กคุยได้เรียนรู้อะไรให้สนุกสนุกผมว่าอาจจะมีสีสัน บางอย่างด้วยนะครับ เราก็เรียนในฐานะเป็นครู เราก็เรียนไปจากปราชญ์ด้วย แล้วก็มาประยุกต์ใช้หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะคนเหล่านี้เขามีประสบการณ์ชีวิตจริง ครุ่นคิดกับหลายเรื่องนะครับ เป็นความรู้ที่อาจจะลืมหายไปแล้วในตำรา ในตำราไม่พูดถึงแล้ว แต่ความจริงในชีวิต และเป็นภูมิปัญญาโบราณเนี่ยเรื่องสำคัญ และยิ่งอนาคตยิ่งเจริญไปข้างหน้ามากเท่าไหร่ภูมิปัญญาโบราณยิ่งมีความสำคัญมากเท่านั้น อันนี้ยืนยันได้ ภูมิปัญญาโบราณ ภูมิปัญญาท้องถิ่นจะกลับเข้ามาใหม่ เป็นเครื่องมือในการ เยียวยาโลกนะครับ พระอาจารย์ก็ฝากไว้นะครับ โรงเรียนใดก็ตาม ที่มีศักยภาพ แล้วก็มีเครือข่ายที่เข้าถึงพวกนี้ได้พยายามดึงมาปราชญ์ชาวบ้านจะมีคุณค่า ต่อโรงเรียนท่านมากนะครับ ทีนี้กระบวนการเมื่อเช้าเรามีเช็คอินนะ วันนี้เราจะมีการเช็คเอาท์นะครับ ไม่ต้องเอาปากกานี่ก็ได้ ท่านอาจารย์เอาอะไรมาเป็น อะไรครับ เป็นสัญลักษณ์ก็ได้ เป็นปากกา เป็นแว่นตาวางไว้ตรงกลาง หยิบสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาก็อันนี้แหละ ฉันเป็นคนพูดนะคนอื่นฟังนะ กระบวนการเช็คเอาท์นะครับ เมื่อมีเช็คอินเราก็ต้องมีเช็คเอาท์ เช็คเอาท์คือว่า แล้ววันนี้เราได้กลับ เราพร้อมแล้วที่จะกลับ ออกไปพร้อมกับความรู้ที่ได้มาวันนี้ นึกออกไหมครับ เป็นสภาวะ การเช็คเอาท์คือเช็คสภาวะตนเอง เช็คอินเป็นเช็คสภาวะตนเอง รู้สึกอารมณ์ตัวเองเป็นยังไง พร้อมแล้วหรือยัง เช็คเอาท์ก็เหมือนกัน เช็คสภาวะตนเองวันนี้ วันนี้ทั้งวันเนี่ยนะ เรามาเรียน และกำลังจะไปทานข้าวไปพักผ่อนเนี่ย สภาวะเราเป็นยังไง อารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไง ความคิดเราเป็นยังไง เล่าให้เพื่อนฟัง นะครับ เพราะฉะนั้นการเช็คเอาท์นี้อันหนึ่งเป็นการเช็คสภาวะอารมณ์ตนเองนะ energy ในตัวเราพลังงานในตัวเรายังมีไหมนะครับ หรือลดลงแล้วมันเหนื่อยมันล้านะ อันที่สองความรู้สึกเราเป็นยังไง ความรู้ของเราเมื่อเช้ากับตอนเย็นเนี่ยก่อนจะเลิกไปเป็นยังไง เช็คสต็อกนิดหน่อย เช็คสภาวะ นะครับ และช่วยเล่าให้ในกลุ่มฟังนิดนึง ที่ไปเดินคุยกับจับคู่เดินคุยกับเพื่อนเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจ นะครับ อะไรก็ได้ แต่มีอะไรที่น่าสนใจที่ได้ยินจาก คู่สนทนานะ หรืออะไรที่มันปิ๊งในตัวเราขึ้นมาจากการคุยนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์มันก็จะเปิดกว้าง นะครับ ท่านจะเล่าอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งก็ประมาณ 3-4 นาทีนะครับ พอเสร็จแล้ว พอเล่าจบแต่ละคนก็บอกเช็คเอาท์แล้วครับ หรือเช็คเอาท์แล้วค่ะ หมายว่าพอแล้ววันนี้ ที่เธอเรกนี่พยายามอย่านั่งโต๊ะจากโรงเรียนเดียวกันนะ ถึงเวลาที่นั่งคละกับเพื่อนได้แล้วนะครับ พวกโรงเรียนเดียวกันไปคุยกันต่อที่ถึงโรงเรียนก็แล้วกันวันนี้นั่งคละกันหน่อยที่โต๊ะทีนี้ก่อนจะไปที่นั่น อยากชวนคุยนิดนึง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับในกระบวนการเรียนรู้นี้นะ อันแรกผมจะเน้นที่กระบวนการก่อนนะครับ อาจารย์จะพบว่ากระบวนการเรียนรู้ของผมเนี่ยจะไหลลื่นไปเรื่อยๆนะ ไหลลื่นไปเรื่อยๆ โดยที่กุญแจอยู่ที่การสนทนากัน แต่เป็นการสนทนาที่พยายามทำให้เกิดความลุ่มลึก เท่าที่เราจะสามารถทำได้ การสนทนาที่ลุ่มลึก คือสนทนาที่มีสติ รู้ตัวนะครับ ตั้งใจฟัง นะสังเกตอารมณ์ สังเกตความรู้สึกของเรานะครับ เราก็จะได้ยินเสียงเพื่อน แล้วมันก็จะเกิดความ อะไรครับ การได้ยินที่มัน ลึกมากกว่าธรรมดานะฮะ แล้วรู้สึกบางอย่างด้วยเวลาสนทนา เราไม่ได้ยินแต่ เสียงอย่างเดียว สายตาเราก็เห็นอากัปกิริยาภาษากายอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการฝึกสิ่งที่ผมเรียกว่า capacity to experience ไปในตัวนะ นี่คือกระบวนการหนึ่งนะครับที่พยายามเน้นหนัก ถึงแม้มันจะไหลลื่นแต่กุญแจมันอยู่ที่การสนทนา และสนทนาเพื่อยกระดับ ความคิด นะครับ นอกจากนี้อาจารย์พบอะไรได้คุยอะไรกันในกลุ่มอีกไหมครับ ที่อยากจะเล่าให้ฟังเช็คเอาท์ในกลุ่มใหญ่ นอกจากกระบวนการที่อาจารย์ชวัฒน์พูดแล้วมีอะไรที่น่าสนใจในการเรียนรู้บ้าง นะครับ หรือเนื้อหาสาระอะไรที่อาจารย์พบแล้วอยากจะแชร์ ให้ผมได้ฟังให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยเชิญเลยครับ สั้นๆคนละนาทีก็พอ นะครับ แล้วเราก็จะได้ฟังซึ่งกันและกัน ถักทอความคิดของกลุ่มย่อยเป็นความคิดกลุ่มใหญ่เชิญครับ
จากเรียนเสริมงามวิทยาคมจังหวัดลำปางค่ะ คือจากการสนทนาที่ ทั้งตัวบุคคลแล้วก็กลุ่มนะคะ ก็ได้สิ่งหนึ่งก็คือ ค่ะคือกำลังใจนะคะ เพราะว่าได้ สนทนากับน้องเพิ่งเข้ามาร่วมอบรม ได้ไม่เพิ่งย้ายมาจากที่โรงเรียนอื่น แล้วมาอยู่โรงเรียนใหม่นี้ประมาณ2 เดือนนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือเขาบอกว่า พอมาอบรมในตรงนี้เขารู้แล้วว่าการเขียนแผนหรือการนำไปกระบวนการต่างๆ ที่ได้จากตรงนี้เนี่ยไปลงสู่เด็กเป็นอย่างมาจากอะไรบ้างได้อะไรบ้างนะคะ และที่สำคัญก็คือเขาตั้งปณิธานเนาะว่า เขาจะเขียนแผนที่เกิดจากที่เป็นแผนของเขาจริงๆ แล้วเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ซึ่งในอีกสิ่งหนึ่งที่ อยากจะก็ให้กำลังใจกับน้องเขาว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะว่าน้องเขามีความตั้งใจอยู่ในตัวละ เหลืออย่างเดียวคือพยายามแล้วก็อย่าท้อแท้เพราะว่า บางครั้งในการเดินทางเนี่ยมันมีอุปสรรคแต่เราต้องยืนหยัดอยู่ได้นะคะแล้วก็ จากการทั้งเสริมแรงจากครูแกนนำครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะคะต้องเปิดค่ะเปิดใจรับฟังนะคะแล้วก็สังเคราะห์ออกมาว่านำไปใช้ อันไหนที่เราสามารถที่จะทำได้เราก็นำไปใช้อันไหนที่ไม่เหมาะกับเราเราก็รับรู้ไว้นะคะ
ก็เลยขอพูดก่อน
หนูไม่ต้องห่วงเรื่องหิวข้าว ถ้าหิวข้าวก็ปล่อยให้หิวข้าว อยู่ไปตามสภาวะ ตัวเองหิวเปล่าแล้วแกล้งบอกว่าคนอื่นหิว
ค่ะ ก็ ที่อยากจะพูดนะคะ อยากจะพูดถึง ท่านผอ.นะคะ ท่าน เป็น เหมือนกับภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่ได้มาสรุปงานในกลุ่มนี้นะคะ ก็ ท่านก็ให้ความรู้อะไรหลายอย่างในการทำงานนะคะ แล้วก็ยังมี ภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องการปลูกมะนาวนะคะ ท่านบอกว่าให้ปลูกไว้ข้างๆโถส้วม ถังส้วมอะค่ะ เพราะว่ามันจะได้ผลดี <laughs> นะคะ แล้วก็ได้มะนาวที่มีน้ำเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็น <laughs> ค่ะ แล้วท่านก็ยังมีเคล็ดลับในการเก็บน้ำมะนาวที่ว่าเหลือเยอะๆนะคะ บอกว่าใส่แก้วไว้แล้วก็ เอาแช่ไว้ในช่องฟิต ให้มันแข็งตัวนะคะ แล้วเวลาที่เราจะทานเราก็เอามาออกจากช่องฟิตแล้วก็ เอามาใช้ได้นะคะ ก็จะทำกระบวนการอย่างนี้นะคะ แล้วท่านก็ยังเอาความรู้ที่ท่านมีอยู่เนี่ยไปต่อที่โรงเรียนนะคะ พอดีเป็นโรงเรียนเดียวกับอาจารย์ เป็นผอ.กับรองผอ.นะคะ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งคือการ ช่วยเหลือ คุณแม่เพื่อนบ้าน ท่านจะอยู่อีกฝั่งคลองหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่านจะเล่นกอล์ฟเป็นกีฬา เวลาที่มีลูกมะนาวเยอะก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาลูกมะนาวมาเป็นลูกกอล์ฟแล้วก็ตีตัวเองส่งข้ามไปให้คุณแม่อีกฝั่งคลองหนึ่ง
แต่ตอนนี้เอามาขายเถอะรับรองรวยไม่รู้เรื่องเลยลูกกี่บาท 8 บาทเหรอ
นะ ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ท่านก็ได้ให้กำลังใจในการทำงานกับพว พวกเราถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผอ.ที่เรียบง่ายแต่ท่าน มีอะไรที่ดีๆนะคะ
ลูกสาวดีกว่าลูกสาวเพราะเท่ากับลูกชายคนโต น้องบอกว่าน้องมาด้วยความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยเพิ่งมาครั้งแรก นะแล้วบอกว่า ทีนี้เข้าใจแล้วว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรเพราะแต่ก่อนน้องว่าน้องจะไปยึดแต่ว่าไอ้สามห่วงสองฐานสูง สูงสู่สี่มิติอ่ะทีนี้พอมาวันนี้พอได้คุยกันน้องก็เลยว่าโอ้ต่อไปตัวนี้จะไม่มีแล้วประมาณนี้นะคะนี่คือน้องใหม่ๆที่มาล่าสุดค่ะ
หัวใจคือเราค้น สิ่งที่ว่าเป็นปรัชญาเนี่ย นะครับที่บอกเป็นปรัชญาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย บางทีมันอาจจะมีปรัชญาซ่อนอยู่ในปรัชญาในทีก็ได้ นะครับ แล้วไอ้เรื่องแบบนี้มันหนีไม่พ้นในการที่จะเข้าใจหลักธรรมชาติโดยแท้จริง ซึ่งอันนี้เราก็สามารถมองจากหลายๆมุมได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ทำไมผมต้องบอกว่า อย่าไปยึดกับ อะไรนะสามห่วงห้าอะไรนะสองเงื่อนไขนัก ไม่ผิดหรอกสามห่วงสองเงื่อนไขไม่ผิด แต่ว่าถ้าการอธิบายมันทำให้แข็งตัว ทำให้คนมันหมดชีวิตชีวาไม่รู้สึกนี่ มันเป็นการพลาด เราต้องลองสังเกตดูสิครับพุทธศาสนาเนี่ย มาจาก อย่างที่ผมบอกแล้วสำหรับผมตีความคือศาสนาแห่งการตื่น นะครับเป็นเรื่องโพธิจิตจิตตื่นจิตที่สว่างไสว นะครับ และวิธีเล่าเรื่องแบบนี้ ของแต่ละชาติ แต่ละศาสนา ดูจะเหมือนกันแต่จริงๆไม่ค่อยเหมือนกันหรอก ดูวิธีการที่ท่านดาไลลามะ ท่านพูดถึงพุทธศาสนาสิ ท่านจะมีสไตล์ของท่าน อ่านหนังสือของท่านหลวงพ่อพุทธทาส ท่านก็จะมีสไตล์ในการเล่า พุทธศาสนา นะครับหรือว่าธรรมะจากพระโอษฐ์อย่างเงี้ยท่านก็จะมีสไตล์ในการเล่าของท่าน ไปฟังหลวงพ่อชา หลวงพ่อชาก็จะมีสไตล์ในการฝึกในการสอนในการเล่าเรื่องพุทธศาสนา ท่านติดนัทฮัน ท่านก็จะสไตล์กวีความงามความไพเราะอะไรของท่านก็จะมีสไตล์ของท่านอยู่ นะฮะ แล้ว อีกหลายๆท่านที่ แม้กระทั่งถ้าใครอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ของเชอเกียมตรุงปะรินโปเชชื่อ ชัมบาล่าอันนี้ก็เป็นอดีตพระทิเบตมาเก่าแล้ว สึกออกมาเป็นฆราวาสแล้วมาเที่ยวสอนพุทธศาสนา จนทำให้มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนหนึ่งแล้วก็ตั้งมหาวิทยาลัยนาโรปะขึ้นที่สหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย เป็นมหาลัยพุทธศาสนาแห่งแรกของโลกเนี่ย นะครับก็มาจากแรงบันดาลใจของลูกศิษย์ ของรินโปเช ซึ่งก็ไม่ได้เป็นพระแล้ว นะครับอย่างเงี้ย สไตล์ก็จะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับ บรรยากาศของแต่ละที่นะครับการรับรู้พระพุทธศาสนาเนี่ยยืดหยุ่นปรับตัวได้ตามสภาวะ ขอให้จับแก่นให้ได้มันใช้ได้ แม้กระทั่งพอไปจากไหมฮะจากอินเดีย มาถึงจีน จากจีนพอเข้ามาถึงจีนก็จะมีการปนผสมผสานระหว่างเต๋ากับพุทธ แต่พอข้ามไปญี่ปุ่น ก็จะกลายเป็นเซนขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฮะ หรือแม้กระทั่งวิธีการหรือการตีความวิธีเล่าเรื่อง ในสายเถรวาทอย่าง ในประเทศไทยเนี่ย กับในศรีลังกาถึงแม้ว่าจะผลัดกันให้ความรู้กันและกันใช่ไหมครับหลักกาวงเนี่ย กับของเราก็วิธีปฏิบัติวิธีก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ นะ ในข้ามไปในพม่าเนี่ยเราเห็นพระพม่ามีจริยวัตรในการ ประพฤติหรือปฏิบัติก็ไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่ ไม่นับอุบาสกอุบาสิกาของเขาซึ่งค่อนข้างเคร่ง นะครับ แต่ว่าเอ๊ะทำไมในความเคร่งของ เขาเนี่ยถึงรุนแรงกับ คนโรฮิงญาได้ ซึ่งคนพุทธในบ้านเราไม่ทำนะต่อให้ไม่ชอบไม่ยังไงก็ไม่เคยรุนแรงกับคน ศาสนาอื่นไม่ใช่พุทธในประเทศไทยเพราะแสดงว่าการนับถือพุทธศาสนาเนี่ยและวิธีการตีความและการปฏิบัติมันขึ้นอยู่กับ วัฒนธรรมประจำชาติของแต่ละชาติด้วยนะ ผมว่าวัฒนธรรมของชาติไทยของเราส่วนมากมักจะค้นหาจุดร่วมพยายามประนีประนอมเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็จะไม่ค่อยรุนแรง นะครับเราจะไม่เห็นพระ เที่ยวลากไม้ไล่ตีคนเหมือนอย่างที่พม่านะ พม่าประท้วงนี่ลากไม้ตีกับตำรวจเลยนะพระไทยอย่างมากก็ ไปนั่งอยู่ในกลุ่มเยอะๆพอให้คนเขาได้ด่าเอากลับมันก็กลับวัดไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ย นะครับแต่พระเราจะไม่อีกสไตล์หนึ่งเราเห็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นนะครับการค้นหาแก่นของปรัชญาเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุด นะครับ แล้วในหลวงท่านลึกซึ้งนะผมอยากจะบอก ท่านปฏิบัติ ธรรม ในการเป็นฆราวาสอย่างเคร่งครัด เพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำอะไรของท่านมาใช้ต้องมองแล้วมองอีกหลายๆอย่างที่สำคัญคือว่าใน พระจริยวัตรของท่านเนี่ยน่าสนใจ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งมีกติกาอันหนึ่ง นะครับผมตามเราไม่ค่อยมีกติกาเท่าไหร่หรอกตอนทานข้าวเย็นนี้ ห้ามนั่งอยู่โรงเรียนเดียวกัน เจอคนไหนนั่งโรงเรียนเดียวกันเราจะปรับ ปรับเลย จ่ายเงินคนละ100ฐานมานั่งโรงเรียนเดียวกัน